กลับเข้าสู่รายการประกวดนางสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของเรานะครับ สวยกันกินไม่ลงเลยใช่ไหมครับผม ลัคนาราศีแรก ลัคนาราศีพิจิกนะครับ แล้วตามมาด้วยกุมนะครับ แล้วก็มังกร แล้วก็ลัคนาราศีกรกฎนะครับผม ลัคนาราศีต่อไปครับ สาวงามคนที่ห้าของเรานะครับผม อลิสาเทวีนะครับผม มาเลยครับนะเดินมาเลยเดินสวยงามมา อื้อหือหน้าตาผมเผ้านะครับผม นะครับ ลัคนาราศีอะไรทราบไหมครับผม คนนี้ลัคนาราศีกันนั่นเองนะครับผม ลัคนาราศีกันอลิสาเทวีนะครับผม โรงพยาบาลศรีกัลยา ส่งเข้าประกวดครับผมนะครับ สัดส่วน สามสิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบสอง นะครับผม ลัคนาราศีกันจะเป็นอย่างไร เราก็มาดูกัน เอาใจช่วยนางด้วยนะครับผม ไปดูกันเลยครับว่าลัคนาราศีกันเมื่อเราวางตนุกระดุมพระนะ ลัคนาของเราออกมาก็จะได้รูปดาวเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม ดวงในเดือนที่ผ่านมาของคนลัคนาราศีกันเป็นอย่างไรครับผม ดาวอาทิตย์นะครับ ดาวอาทิตย์ไปตกอยู่ในเรือนของปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วน ลองย้อนไปดูเดือนที่ผ่านมานะครับผม ประมาณสักสิบสี่มีนาจนถึงประมาณ สิบสี่ เมษายนดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของปัตตนินะครับ แล้วก็มีตำแหน่งเป็นถึงอุจจาวิราชด้วย ถือว่าเรื่องของการงานความมีเกียรตินะครับ โอ้โห ดีงามมากๆเลย อาจจะมีเกณฑ์ที่คนลัคนาราศีกันจะได้ตำแหน่งการงานนะครับ เพราะอาทิตย์ตกปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วน ห้าเจ็ด อยู่ในเรือนของปุตตะเป็น หนึ่งห้าเจ็ด ก๊กศักดินานะครับ เพราะนั้นแล้วก็มีหนึ่งไปโยกหาแปดด้วยก็มีเกณฑ์ที่คนลัคนาราศีกันในเดือนที่ผ่านมาจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือถ้าไม่เช่นนั้นก็จะเป็นลักษณะของการที่จะมีในเรื่องของเอ่องานเข้ามาให้เรารับผิดชอบอะไรแบบนี้ได้ไหมได้เพราะถือว่าอาทิตย์เนี่ยเป็นอุจจาวิราชนะครับ แล้วก็ในส่วนของพวกดาวพุธดาวศุกร์อะไรเนี่ยเขาก็อยู่ตรงนี้จนเขาเพิ่งย้ายมาวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ เพราะฉะนั้นในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะเป็นเดือนที่ดีๆสำหรับคนลัคนาราศีกันเลยนะครับ ดาวตกอยู่ในเรือนที่ดีนะครับ ตกอยู่ในเรือนที่ดี เกตก็อยู่ในเรือนของกระดุมพระเนาะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน มีการเงินเข้ามาบ้าง อะไรประมาณนี้ มีเรื่องของการไปทำบุญบ้าง มีเรื่องของความคิดไอเดียสร้างสรรค์นะครับ ดาวเสาร์ดาวพฤหัสเนี่ยเขาอยู่ในเรือนของปุตตะ ก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของความระหองระแหงเกี่ยวกับเรื่องของบริวารของเรา หรือความบาดเจ็บที่เกิดขึ้นมาได้นะครับ การผ่าตัดแบบนี้ได้ไหม ได้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะมฤตยูไปอยู่ในเรือนของมรณะ หก ปี เจ็ด ปี ใช่ไหมครับ มันก็เลยแบบว่ามันยังก็ยังมีโรคเก่าๆอะไรเงี้ยเข้ามาแล้วมันมีนวางมันอยู่ในเรือนของกระดุมพระด้วย แสดงว่าโรคเก่าโรคเรื้อรังเนี่ยมันไม่หายหรอก มันก็มาเรื่อยๆของเขานะครับ ประมาณนี้นะ ในเดือนที่ผ่านมาเองเนี่ยจะดูจริงๆแล้วเนี่ย สี่กับหกยังไม่ย้ายเพิ่งย้ายมาวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีมฤตยูอยู่ดวงเดียวที่อยู่ในเรือนของมรณะโรคภัยไข้เจ็บ โรคเก่าๆ โรคเรื้อรังนะครับ ดาวสามดาวแปดอยู่ในเรือนของสุภาพความสุขความเจริญความคิดนะครับ ก็ต้องกล้าต้องขยันเนาะถึงจะได้ในสิ่งที่ต้องการแต่อย่าหูเบาเชื่อคนง่าย คดีความเกี่ยวกับบ้านและที่ดิน มีเงินเข้ามาบ้าง เวลาที่เราอับจนมากๆอะไรเงี้ยนะ ดาวเกตอยู่ในเรือนของกระดุมพระก็จะมีเงินเข้ามา มีเรื่องของเจ็ดห้าอยู่ในเรือนปุตตะบริวารของเรานะครับ แล้วก็หนึ่งเจ็ดห้าเป็นศักดินาเรื่องหน้าที่การงาน ถือว่าในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคนลัคนาราศีกันเนี่ยน่าจะฉลุยนะนะฉลุยแหละ แต่ทีนี้พอดาวพฤหัสเนี่ยเริ่มย้ายละ เริ่มย้ายละ ทีนี้เนี่ยเข้ามาเป็นอริละ ไม่ดีละนะครับ ผู้ใหญ่เก่าๆกลับมาเป็นอริ เพราะว่าเป็นห้าโยกเข้าหาศูนย์นะครับ เพราะนั้นเป็นผู้ใหญ่เก่าๆกลับมาเป็นอริ เป็นอุปสรรคศัตรู เรื่อง ห้าอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรดี เอกสาร เอกสารความเก่าๆอาจจะกลับเข้ามาเป็น อุปสรรคศัตรูเรื่องเก่าๆกลับมาอีกละ อะไรประมาณนี้นะครับ ผู้ใหญ่ไม่ช่วยแล้วอาจจะ อืมให้ท้ายคนอื่นได้ไหมนะครับ ประมาณนี้เลยนะ เพราะนั้นต้องระวังในเรื่องของผู้ใหญ่ที่จะเข้ามาทะเลาะกับเราไม่สนับสนุนเรานะครับ ประมาณนั้นนะครับ ในเดือนที่ผ่านมาเป็นลักษณะแบบนั้นไหมคนลัคนาราศีกัน แล้วในเดือนนี้ล่ะ ในเดือนนี้ยิ่งเดือนที่แล้วเนี่ยมันเป็นดาวอะไรที่ดีนะครับ แต่อย่างที่บอกครับเดือนนี้เป็นจุดที่แบบต่ำน่าจะต่ำสุดของคนลัคนาราศีกันเลยนะครับ เพราะว่าดาวอาทิตย์ สิบสี่ เมษายนจนถึงประมาณ สิบห้า พฤษภาย้ายมาเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนมรณะนะครับ มรณะแปลว่าอะไรครับ โรคภัยหรือความเสื่อม ตีความเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับไมเกรนสายตาความดันได้ไหม เกี่ยวกับเรื่องของไมเกรนสายตาความดัน ถ้าตีความเกี่ยวกับเรื่องของเกียรติความมีเกียรติความรับผิดชอบตกมรณะ ถ้าตีความเรื่องของอะไรครับ การงานอาทิตย์คือการงานความไว้วางใจตกมรณะนะครับ เพราะนั้นเราจะเห็นว่าอาทิตย์มหาอุดแปลว่าอะไรครับ อาทิตย์มหาอุดแปลว่ายิ่งใหญ่ความเจริญ การเป็นผู้นำใช่ไหมการไม่ยอมเป็นผู้ตาม มีความ มีเกียรติน่ายกย่องไปตกมรณะซะหมดเลยแปลว่าไม่ดีละไม่ดีละนะครับเพราะนั้นในช่วงเดือนนี้เองคนลัคนาราศีกันอาจจะเป็นช่วงที่ต่ำที่สุดในปีนี้ที่ดาวอาทิตย์ตกอยู่ในเรือนของมรณะและเป็นถึงมหาอุดด้วยหน้าที่การงานเริ่มลดน้อยถอยลงไปนะครับแล้วประกอบกับอะไรครับนี่ครับโยกกลับมาหาดาวพฤหัสเป็นอริอีกผู้ใหญ่ไม่ได้สนับสนุนในเรื่องของการงานของคุณเพราะหนึ่งห้าคือเรื่องของการงานเป็นคู่อะไรเอ่ยอาทิตย์เป็นมิตรกับคู่อาทิตย์เป็นมิตรกับคู่ถูกไหมเพราะนั้นอาทิตย์ไม่ได้เป็นมิตรกับคู่คู่มิตรคุณตกมรณะและอรินะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการงานของคุณมีเกณฑ์ที่จะแย่อยู่นะครับผู้ใหญ่ไม่สนับสนุนคุณนะครับประมาณนี้เลยนะครับดาวพุธดาวศุกร์เพิ่งย้ายมาตกอยู่ในเรือนของมรณะมรณะเรื่องอะไรครับการเจรจาการค้าขายคนทั้งทำงานในเรื่องของงานประจำงานออฟฟิศก็มรณะคนทำงานเกี่ยวกับการค้าขายก็มรณะนะครับเพราะนั้นก็ต้องระวังนะครับก็ต้องนะสู้ๆกันไปนิดหนึ่งดาวศุกร์เองการเงินและความรักก็มรณะเช่นเดียวกันนะครับแล้วเป็นศุกร์ปะด้วยยิ่งแบบว่าไม่ดีอยู่แล้วแล้วยังมามรณะอีกใช่ไหมครับปัญหาเรื่องความรักปัญหาเรื่องการเงินคิดเยอะคิดมากก็ปวดหัวนะครับสี่ ห้า หกคือก๊กเศรษฐีตกมรณะอรินะครับก็แย่อยู่นะครับอาทิตย์คือเรื่องไมเกรนสายตาความดันพุธคือเรื่องช่องท้องระบบเสียงนะครับการอาหารการกินสุกก็คือเรื่องของกระเพาะปัสสาวะได้ไหมครับได้นะครับแล้วก็ช่องท้องด้านล่างลงมานะครับผมแล้วก็พฤหัสก็คือกระเพาะอาหารนะครับหัวใจแล้วก็สมองนะครับโอ้โห ช่องท้องทั้งหมดนะครับก็ระวังโรคภัยไข้เจ็บพวกนี้ไว้มนุษย์อยู่ก็โรคเรื้อรังนะครับโรคเรื้อรังโรคประหลาดซีดได้ไหมเพราะนั้นก็นั่นแหละครับตีความเอาเองแล้วกันว่ามันคือโรคอะไรบ้างดาวตกเสียอยู่ทั้งหมดห้าดวงด้วยกันอาทิตย์คือเรื่องของการเติมไฟจุดไฟบริจาคหลอดไฟตะเกียงเทียนไขใช่ไหมครับพุธน้ำดื่มน้ำปานะสุขทำความสะอาดลานวัดหรือเรื่องของห้องน้ำวัดหรือว่าถวายผ้าไตรจีวรพฤหัสนั้นคือเรื่องของการบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของค่าเล่าเรียนค่าศึกษาพระเณรนะครับก็ไปเจอตามโรงพยาบาลหยอดไปเลยมนุษย์อยู่คือเรื่องของ โลงศพนะครับผ้าห่อศพยารักษาโรคได้ไหมเกี่ยวกับความตายอะนะครับเพราะนั้น ไปโรงพยาบาลครับจบโรงพยาบาลสงฆ์ที่เดียวก็จบเนาะประมาณนั้นก็ได้นะครับแต่ว่าช่วงนี้อาจจะไปไม่ได้ถูกไหมครับอืมเพราะว่าพระบวชใหม่ไปเที่ยวทองหล่ออืมนะแย่จริงๆนะครับผมอ่ะไปดูกันนะครับว่าในเมื่อในเดือนนี้ดาวอาทิตย์ย้ายมาเป็น มหาอุดแล้ว สิบสี่ เมษายนจนถึง สิบห้า พฤษภาคมดาวอาทิตย์ตกมรณะครับนะครับหน้าที่การงานลดน้อยถอยลงไประวังในเรื่องของผู้ใหญ่ไม่สนับสนุนและกลับมาเป็นศัตรูด้วยเพราะดาวพฤหัสตกอยู่ในเรือนของอริการเงินความรักการเจรจาการสื่อสารเครื่องมือสื่อสารตกมรณะระวังโทรศัพท์หายเงินหายกันนะจ๊ะนะอ่าเสาอยู่ในเรือนปุตตะถือว่าดีนะครับถือว่าดีเพราะเขาบอกว่าเสาคือความเหน็ดเหนื่อยใช่ไหมเสาคือความเหน็ดเหนื่อยคือความโทษทุกข์มันตกปุตตะแปลว่าบริวารตามมาทีหลังแปลว่าไม่เหนื่อยอืมหรือว่าความถ้าเราตีความแค่เสาเป็นความโทษทุกข์ความเหน็ดเหนื่อยตกปุตตะแปลว่าไปเหนื่อยกับบริวารไปเหนื่อยกับบริวารบริวารที่เป็นผู้หญิงแต่เจ็ดมาเป็นเกษตรบดีในเรือนนี้ถือว่าเหนื่อยแล้วโอเคนะยอมเหนื่อยนะแต่ถ้าสมมุติว่าเราตีความว่าเสาคือความเป็นแม่คือผู้หญิงและเสาคือรากฐานไปตกปุตตะก็แปลว่าค่อยเป็นค่อยไปอ่ะไม่ค่อยเจริญนะครับค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆวางรากฐานของเราตัวเราไปประมาณนี้นะการที่เสาอยู่ปุตตะแล้วพฤหัสย้ายออกไปก็ถือว่าดีเราก็ไม่ไปทะเลาะกับบริวารเราไม่ต้องไปต้องผ่าตัดไม่ต้องเจ็บป่วยบุตรหลานของเราไม่ต้องเจ็บป่วยอะไรประมาณนี้นะครับ เนาะแปดยังอยู่ในเรื่องของสุภะคิดนอกกรอบได้แต่อย่าคิดอะไรที่มันแบบว่าหูเบาเชื่อคนง่ายคดีความเกี่ยวกับบ้านและที่ดินคนใกล้ตัวเห็นแก่ตัวนะครับทำอะไรที่แบบเป็นราหูได้นะครับทำอะไรที่เป็นแบบลักษณะสาย dark ได้แต่อย่าเป็นสาย dark ที่อย่างที่บอกเป็นราหูนิดมันไม่ดีนะครับเพราะนั้นเราอาจจะคิดนอกกรอบทำอะไรนอกกรอบได้ดาวอังคารครับย้ายมาแล้วตั้งแต่วันที่สิบสี่เหมือนกันนะครับสิบสี่เมษายนจนถึงประมาณสองมิถุนาย้ายมาไม่มีตำแหน่งใดๆนะครับแต่เข้ามาอยู่ในเรือนของกัมมะนั่นคือการงานการกระทำการเดินทางความกล้าความขยันเพราะนั้น ต้องกล้าและต้องขยันเพราะอะไรครับเพราะดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์การเงินการงานการสื่อสารความรักตกมรณะหมดเลยมีดาวที่ดีคือความกล้าและความขยันเนาะความกล้าและความขยันที่เป็นอังคารอยู่กัมมะช่วยพวกนี้นะครับอาทิตย์คืองานประจำอังคารคืองานอดิเรกอ่ะตอนนี้ยอดคนติดเชื้อโอ้โห พันห้า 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 พันเจ็ด ใช่ไหมครับก็ work from home แหละนะครับ work from home เพราะนั้นต้องขยันแทนที่เราจะตีความอังคารเป็นเรื่องของการเดินทางเราก็ต้องเป็นความกล้าความขยันชิงไหวชิงพริบแล้วล่ะนะครับใช้ดาวทดแทนแก้ดาวที่เสียนั่นเองนะครับพุธคือเรื่องของการเจรจาใช่ไหมอังคารคือความกล้าถูกไหมครับศุกร์คือเรื่องของการยิ้มใช่ไหมครับการแสดงสีหน้าอังคารก็คือเรื่องของความกล้าอาทิตย์คือเรื่องของความใจร้อนอังคารก็คือเรื่องของความกล้านะครับเพราะฉะนั้นเราใช้ดาวทดแทนกันไปนะครับดาวเกตครับอยู่ในเรือนของกระดุมพระก็อย่างที่บอกครับก็ มีจังหวะเวลาที่เราอาจจะไม่มีเงิน เดี๋ยวก็จะมีพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยเรานะครับ แต่อย่าไปรอเลยนะครับ ตัวเราอัตหิอัตโนนาโถพึ่งตัวเองดีกว่านะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือนี่ครับ ดวงนี้แหละที่แย่ที่สุดต้องระวังไว้ อย่าไปทะเลาะกับพ่อ อย่าไปทะเลาะกับผู้ใหญ่ อย่าไปทะเลาะกับเจ้านายที่เป็นผู้ชายนะครับ ปัญหาเกี่ยวกับดาวพฤหัสคือศีลธรรม เพราะว่าเป็นพฤหัสมนด้วยนะครับ ต้องระวังตรงนี้เอาไว้นะครับ ไปต่อในช่วงของเฟสสองกันครับ เฟสสองนั้นคือเรื่องของดาวพุธที่ย้าย ยี่สิบเก้า เมษายนจนถึงประมาณ สอง กรกฎาคมนะครับ ผมย้ายมนเข้าอยู่ในเรือนของสุภะ ดาวพุธเมื่อย้ายเข้าสู่ในเรือนของสุภะ เราจะเรียกว่าตำแหน่งของพินทุบาท นั่นคือคิดมากคิดเยอะ คิดเรื่องไหน คิดเรื่องเก่าๆนะครับ คิดเรื่องเก่าๆ คิดแล้วไม่ลงมือทำ ความพินทุบาทก็จะทำงาน เพราะนั้นคิดเรื่องเก่าๆ ก็ต้องเอามาทำงาน ถูกไหม อยากจะค้าขาย เราก็ต้องเอาของเก่ามาขาย ปิดดีลอะไรงานเก่าๆ ที่แบบว่าค้างๆกันมานาน อย่างเงี้ยได้ไหม สี่แปด แปลว่าปากจัดถึงไหนถึงกัน เพราะฉะนั้นเราต้องเคลียร์งานเก่าให้จบนะครับ เพราะเดี๋ยวเขาจะไล่ออกแล้ว อืม นั่นแหละนะครับ เนาะ เพราะฉะนั้นดาวพุธย้ายมาอยู่ตรงนี้มนในเรือนของสุภะดีกว่าอยู่เรือนของมรณะ เอางั้นเถอะนะครับ เพราะถ้าอยู่ในเรือนของมรณะไม่ดี ถ้าอยู่สุภะยังไงมันก็ดี สามเดือนมันก็ดี เพราะจากนี้ไปมันอยู่สุภะมันอยู่กัมมะมันอยู่ลาภะยังไงมันก็ดีอ่ะ อืมนะ ดีในเรื่องของการเจรจา แต่เพียงแต่ว่ามันเป็นจังหวะเวลาที่มันมนนะครับ มันมนมันอาจจะแบบว่าเก่าๆคุยอะไรเรื่องเก่าๆ คิดแต่เรื่องเก่าๆ คำพูดเก่าๆ นะครับ อะไรที่เป็นกิมมิคตรงเนี้ย เอามาคิดสิว่ามันจะเอาไปใช้อะไรได้บ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปต่อที่เฟสสามกันนะครับ เดือนนี้จะเป็นดาวที่ง่ายนะครับ เพราะมีแต่ดาวเล็กย้ายนะครับ วันที่ หก พฤษภาคมจนถึงประมาณ สามสิบ พฤษภาคมครับ ช่วงดาวจะอยู่แค่ หก พฤษภาคมจนถึงประมาณ สิบสาม พฤษภาคม ดาวศุกร์นั้นจะเสิร์ชเป็นเกษตรบดีสวยและรวยมากนะครับ สวยและรวยมาก ศุกร์เกษตรบดีเราตีความว่าอย่างนั้น เข้าเรือนอะไรครับ เข้าเรือนสุภะ เห็นไหมครับ ช่วงแรก ช่วงแรกจริงๆเนี่ย จะบอกว่าช่วงแรกจริงๆเนี่ย เอ่อ มัน มัน มันเสีย มันเสียมาตั้งแต่ เดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วคือคาบเกี่ยว สิบเอ็ด สิบสอง ใช่ไหมครับ ดาวศุกร์ดาวพุธย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะ ใช่ไหมครับ แล้วก็พอใกล้ๆเนาะ ใกล้ๆช่วงที่แบบว่า ต้นเดือนหน้าพฤษภาคมนะครับ ประมาณ ยี่สิบเก้า เมษายน ประมาณ หก พฤษภานะครับ ดาวเริ่มดีขึ้น เพราะฉะนั้นช่วงแรกจะเป็นช่วงที่แย่นะครับ ช่วงแรกจะเป็นช่วงที่แย่ ช่วงที่เหลือจะเป็นช่วงที่ดีขึ้นนะครับ ดาวศุกร์การเงินและความรักนะครับ ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของเกษตรบดีเรือนสุภะนะครับ คิดเรื่องการเงินวางแผนเรื่องการเงิน ทำให้เกิดความสุขและความเจริญขึ้นได้นะครับ เจรจาแบบใจเย็นๆ ของเก่าพูดมาเจรจาแบบแบบถึงไหนถึงกันแล้วเงินมันก็จะเข้ามาเองนะครับ คิดแล้วต้องทำเท่านั้นแหละนะครับ สิ่งที่บอกไว้แค่นั้นจริงๆนะครับ ถ้าไม่คิดแล้วไม่ทำคิดเยอะๆ คิดมากแต่ไม่ทำมัวแต่เพ้อเจ้อกลายเป็นพินทุบาท หกก็เป็นเรื่องของการวางแผนเหมือนกัน มันก็ผิด มันก็คล้ายๆพินทุบาทเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เรามีเรื่องของอะไรที่จะต้องคิดทั้งวันอะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะนั้นดาวศุกร์ย้ายมาถือว่าดีการเงินและความรักนะครับ แล้วก็ไปต่อในเฟสสุดท้ายเฟสที่สี่กันนะครับ นั่นคือวันที่ สิบสาม พฤษภาคมจนถึงประมาณ เก้า กรกฎาคม ดาวเกตย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของลัคนานะครับ ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีไหมอืม ก็มันเท่าเข้ามาทับลัคนาของเรา อาจจะมีเกณฑ์จะได้เจอใครสักคนก็เป็นได้นะครับ เพราะว่ามันทำตีโกนกันแบบนี้นะครับ มันทำตีโกน ตีโกนนี้เรียกว่าตีโกนส่งเสริม ส่งเสริมจากปุตตะ แล้วก็สุภะความสุขความเจริญ บริวารนำมาซึ่งความสุขความเจริญมาสู่เรา เราเองต้องเป็นเกตก็คือปุ๊บปั๊บทันทีทันใด หรือใช้ไอเดียสร้างสรรค์ มีความคิด มีความมีน้ำใจ มีเมตตา ช่วงที่ดาวเกตย้ายเข้ามาทับลัคนาควรจะใส่เสื้อผ้าสีอ่อนๆนะครับ สีขาวสีอ่อนๆทั้งออกไปข้างนอก และก็ตอนนอนนะครับ ประมาณนี้นะ ดาวเกตมาให้เราทำบุญนั่นเอง เกต เสาร์สี่ หก แปดนะครับ เป็นดาวก๊กโจรซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นดาวก๊กโจรซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้เราเกิดอะไรที่แบบว่าคิดรวดเร็วทันใจประมาณนั้นนะครับ โดยรูปดาวแล้วเนี่ยมันมีแค่หกกับเจ็ดเท่านั้นที่เป็นดาวคู่ศัตรู เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นหกกับเจ็ดเป็นดาวคู่ศัตรูแปลว่าอะไร มันมีเงินเข้ามาแน่นอนนะครับ มีเงินเข้ามาเพราะว่าศุกร์เป็นเกษตรบดีเข้าสู่ในเรือนของสุภะนะครับ ความสุขความเจริญมันมีเงินก้อนหนึ่งเข้ามา แต่มันต้องใช้ออกไปกับบริวารของเรา แล้วก็ใช้ไปแบบกระทันหันด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นหก เจ็ด เก้าแล้วก็หก เจ็ด แปดนะครับ ประมาณนี้นะ เพราะนั้นถือว่ามีเข้ามาก็ balance เงินให้เป็นก็แล้วกัน เพราะนั้นจะเห็นเลยครับว่าตั้งแต่ช่วงที่หนึ่งที่ผ่านเข้ามาเนี่ย เราจะเห็นดาวอาทิตย์ที่ตกเสียอยู่ดวงเดียวนะครับ ที่เหลือเขาก็จะเริ่มย้ายตั้งแต่ยี่สิบเก้าเมษาอ่ะยี่สิบเก้าเมษาถูกไหมแล้วก็มาหกพฤษภาแล้วก็มาสิบสามพฤษภาเพราะฉะนั้นช่วงหลังก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ หลายๆดวงของเดือนนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ คือมันไปตกเรือนเสียซะส่วนใหญ่กองเป็นกลุ่มอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็ไปในเรือนที่ดีขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเรารออาทิตย์ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของสุภะเดือนหน้าดีไหมครับ เออ ดีไหม อดทนกันนิดหนึ่งเดี๋ยวอาทิตย์ก็ย้ายเข้าสุภะเดือนหน้าก็ไปกองรวมกันเป็นสุภะกัมมะลาภะสามเดือนต่อจากนี้ไปก็น่าจะดีขึ้นแล้วละนะครับเพราะนั้นนี่คือดวงของคนลัคนาราศีกันย์อดทนกันไว้นิดนึงอ่ะดูไพ่ครับไพ่ตัวช่วยของเราคือ Three of the Pentacle นะครับสามเหรียญการซื้อบ้านการขยายบ้านการปรับปรุงที่อยู่อาศัยการใช้ความรู้ความชำนาญในเรื่องต่างๆในชีวิตนั่นเองนะครับตอนนี้ดาวพฤหัสย้ายมาเป็นอริแล้วนะครับเพราะนั้นคงจะหาใครช่วยคุณไม่ได้อาทิตย์ พุธศุกร์มนุษยูอย่างที่บอกในช่วงแรกเสียหมดเลยเพราะนั้นตัวตนเราเป็นคนที่ต้องใช้ความสามารถของตัวเองที่ of Pentacle เราเลยอาจจะตีความว่าใช้ความรู้ความชำนาญในการที่จะทำแล้วอาจจะต้องหาคนที่จะต้องมาปรึกษาให้ความ สมมุติสมมุติเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินเรื่องการงานใครล่ะเสาปุตตะได้ไหมเออคุณต้องพึ่งใครครับตอนนี้คุณต้องพึ่งเสาปุตตะผู้หญิงที่เป็นบริวารนะเพราะว่าคุณพึ่งผู้ชายไม่ได้พึ่งคนมีความรู้ไม่ได้ถูกไหมคุณต้องพึ่งเสาถูกไหมครับคุณต้องพึ่งอังคารที่เป็นกัมมะคนตัวเล็กๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละคือวิธีวิธีที่จะบอกว่าคุณจะพึ่งใครเนาะถ้าพึ่งอะไรไม่ได้เลยพึ่งพระนะครับอืมเนาะเพราะเกตย้ายทับลัคนานี้ต้องไปพึ่งพระพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์จ้ะอืมนะครับผมประมาณนั้นนะครับเพราะนั้นสาม Pentacle จะมาเป็นพี่เสือสามตัวนะครับมีผีเสื้อมีอะไรก็ดูดีอ่ะนะประมาณนี้นะครับผมอ่ะนี่คือดวงลัคนาของคนลัคนาราศีกันย์นะครับผมเราไปดูต่อดีกว่านะครับว่านางสงกรานต์ของเราปีนี้นะครับลัคนาราศีกันย์จะขี่อะไรมาอ่านางจะขี่อะไรมาดีครับผมไปดูกันครับลัคนาราศีกันย์จะขี่อะไรมานะครับผมอ่ะมาดูกันครับว่านางขี่อะไรหาไม่เจอ <laughs> นางขี่แกะมาครับผม The Lamb นะครับขี่แกะมา a stubborn aggressive person นะครับนางขี่แกะแกะเนี่ยเป็นตัวแทนแห่งความดื้อนะครับ stubborn คือความดื้อแล้วก็ความก้าวร้าว aggressive person เพราะฉะนั้นนางขี่ความก้าวร้าวมาความก้าวร้าวมาจากไหนครับนี่ไงครับไอ้ห้าที่มันอยู่ในเรือนอริไงหนึ่ง สี่ หกตกอยู่ในเรือนมรณะไงเพราะนั้นนางขี่ความก้าวร้าวนางขี่ความดื้อมาดื้อเพราะอะไรดื้อเพราะว่าคนอื่นมันแบบว่าไม่สนใจเราไงคนอื่นมันเป็นอริมันเป็นมรณะหมดเพราะนั้นฉันต้องดื้อเพื่อให้ชีวิตฉันอยู่รอดนะครับอ่ามือซ้ายละจ้ามือซ้ายถืออะไรจ้ามือซ้ายถือลังนกมาจ้ะ and emotionally security นะครับ loving family is important to you นะครับมันหมายถึงในเรื่องของมือซ้ายเนี่ยเป็นมือที่ไม่ถนัดใช่ไหมเราก็ถือลังนกถือความ เอ่อสีเขียวมา ความปลอดภัยการรักครอบครัวนะเป็นสิ่งสำคัญเลยมองครอบครัวของเรานะครับ น่าจะมาจากเสาที่อยู่ในเรือนของปุตตะบริวารของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็พฤหัสเป็นอริเพราะนั้นเราก็ emotion อารมณ์ของเราต้องสีเขียวนิดนึงนะอย่าไปทะเลาะกับใครเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นรังนกมามือซ้าย มือขวามือที่ถนัดถืออะไรครับ ถือขวานจ้ะ <laughs> นะ force working against you นะครับ มันมีแรงกดดันนะครับ อันนี้ตรงมากเลย แรงกดดันมาจากไหนพฤหัสดวงเดียวนี่แหละนะมือขวาเลยต้องถือขวานออกมานะครับเนาะเขาบอกว่าถือขวานก็คือ force working against you คือการงานต่างๆนานาอาทิตย์ตกมรณะพุธศุกร์ตกมรณะหมดเลยอาพฤหัสก็ตกอรินะครับ เพราะนั้นต้องเอาขวานมากำลาบนะครับ หรืออาจจะมีคนที่เขามีอำนาจเข้ามาขัดขวางคุณได้ มันเป็น force working against you นั่นเองอ่านะครับผม แล้วนางทัดอะไรมาครับ นางทัด feather มานะครับ feather ก็คือขนนกนะครับ someone you know is undependable and insincere โอ้โห มาแต่ละใบนี่คือแบบว่าประมาณว่าพึ่งพาก็ไม่ได้ ดูไม่ซื่อสัตย์นะครับ feather คือขนนก จริงๆแล้วเนี่ยขนนกนะตาม Native American เนี่ยเขาบอกว่าใครที่จะได้ขนนกมาเนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญความซื่อสัตย์เป็นสัญลักษณ์แห่งความมีอำนาจปัญญานะครับที่เป็นของเคยเห็นไหมที่เป็นพวงๆเหมือนตะกร้าสานแล้วก็มีขนนกลงมา นั่นคือสัญลักษณ์ของขนนกนะครับ เพราะนั้นนางต้องทัดขนนกมานะครับ เพราะว่าบางคนเชื่อใจไม่ได้ นางก็ต้องกล้าหาญกล้าหาญที่จะเผชิญกับอุปสรรคและมรณะให้เป็นนะครับ นางถึงจะได้ขนนกแบบ Native American นั่นเอง เพราะว่าคนอื่นมันไม่ sincere กับเรานะครับ และนางกินอะไรจ๊ะ นางกินสับปะรดครับ อืม นางกินสับปะรดก็คือ reconciliation นะครับผม สับปะรดเนี่ยมันคือเหมือนความปองดองเนาะ ความปองมาแต่ละใบคือ โอ้โห โดนเขาแกล้ง รักษาอารมณ์ของเรา ดูก้าวร้าว feather คือแบบว่าพึ่งพาไม่ได้ แล้วยังต้องปองดอง กินความปองดอง หรือกินความรอบรู้ เพราะว่าสับปะรดเป็นสับปะรดที่มีหลายตา เวลาไหว้สับปะรดเนี่ยเขาเรียกว่าไหว้ความรอบรู้ ถูกไหมเพราะสับปะรดมีหลายตาเนาะเราก็คือไหว้ความรอบรู้หรือความปองดองนั่นเองนะครับ จะเห็นเลยครับไพ่ของคนลัคนาราศีกันย์นี่ไม่ได้เจาะจงจับนะครับ จับออกมาได้แบบนี้จริงๆ นั่นคือ ขี่แกะ ขี่แกะมาคือต้องเก็บความก้าวร้าวของเราเอาไว้ กดความก้าวร้าวของเราเอาไว้ กดอลิเอาไว้ กดมรณะเอาไว้ แต่ถ้าเราจะต้องเผชิญกับคนที่มาเป็นศัตรูกับเราล่ะ บางทีเราก็ต้องดื้อเนาะ เราก็ต้องใช้แปดราหูนี่แหละทำงานของเรานะครับ มือซ้ายอย่างที่บอกครับผมว่าถือเกี่ยวกับเรื่องของรังนกมา emotion security นะครับ แล้วก็ family important นะครับ คิดถึงตัวเองคิดถึงครอบครัวก่อนนะครับ มือขวาถือขวานมีปัญหาคนอื่นเข้ามาลุกลานเรานะครับ แล้วก็ทัดฟีเจอร์นั่นคือเราจะต้องกล้าหาญเด็ดเดี่ยว เพื่อที่จะชนะอุปสรรค ออกไปได้นะครับ แล้วก็กินสับปะรดคือกินความรอบรู้และความปองดอง นี่คือสาวลัคนาราศีกันย์นะครับ นางสงกรานต์อลิสาเทวี อย่าลืมนะครับผมเชียร์นางให้เข้ารอบต่อไป รีวิววิวกันเยอะๆ สวัสดีครับ